เมื่อมีปัญหาเข้ามาในชีวิต บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตของเราต้องพบเจอกับปัญหาหรือความทุกข์ยากมากกว่าคนอื่น แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น ทุกคนล้วนต้องพบเจอกับความทุกข์ยากในสถานการณ์ และเวลาที่ต่างกันไป เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียด ความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต จงยอมรับความจริงว่าปัญหาหรือความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มองอนาคตแทนที่จะจมปลักอยู่กับอดีต มองหาวิธีแก้ปัญหาไม่ใช่จมปลักอยู่กับปัญหา จงบอกตัวเองว่าในปัญหาหรือความทุกข์นั้นมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ ให้เวลากับตัวเอง ทุกปัญหามีทางออก แต่การที่เราจะเจอทางออกได้นั้น ต้องใช้เวลาและจิตใจที่เข้มแข็ง ทุกสิ่งจะมาในเวลาที่ใช่ จงรอ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ มันมีเวลาของมันเสมอ สุขก็อยู่กับเราไม่นาน ทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานเช่นกัน ถึงเวลามันก็มา ได้เวลามันก็ไป จงอย่าทุกข์ให้มากเมื่อเจอปัญหา และอย่าหลงระเริงกับความสุขที่มี พายุฝนทำให้บรรยากาศดูมืดมนไปหมด แต่ทุกคนคะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอค่ะ SlowLife ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เจอปัญหาอยู่ในขณะนี้ ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้ แล้วชีวิตที่สดใสจะรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ